หรือว่าดาวซีเรนั่นเองนำเข้าจากอินโดนีเซียแท้ค่ะ ผลิตด้วยผ้าคอตตอน 100% เป็นผ้าวาดนะคะ เพราะฉะนั้นลายที่อยู่บนผ้าเนี่ยวาดด้วยมือ กลิ่นผ้าหอมเนื้อผ้าดีใส่สบายค่ะ นิ่มนุ่มไม่ลื่นไม่ร้อนไม่คันซับน้ำดี ยี่ห้อดาวซีเรเนี่ยเขาใช้กันมาไม่ต่ำกว่า 10 ปีแล้วนะคะ ยี่ห้อนี้อยู่มานานแล้วค่ะ จนถึงทุกวันนี้คนก็ยังฮิต แต่ว่าอันนี้จะเป็นลายใหม่ของดาวซีเรนะคะ เห็นไหมเป็นลายใหม่อัปเดตเลยค่ะ น่ารักมากนะคะ ลายไม่เยอะไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็มีลายในตัวที่เป็นตัวพื้นทับอีกทีหนึ่งนะคะนี่ค่ะ แล้วเนื้อผ้านี่คือนุ่มมากนะคะ หอมใส่สบายนิ่มมากๆเลยค่ะ ใครขี้ร้อนนะคะแล้วเป็นคนอ้วนนะคะ สามารถจัดได้คนผอมเราไม่พูดถึงใส่ได้อยู่แล้วนะคะ ส่วนใครอ้วนนะคะ ผ้าขนาดมาตรฐานเล็กกว้าง 2 เมตร ลึก 118 เซนนะคะ ขี้ร้อนก็ใส่ได้สบายๆ ตัวนี้ผ้านิ่มมากเย็นใส่สบายค่ะ วิธีการสั่งผ้าวาดอินโดแท้นะคะ ดาวซีเรสหรือใบพลูตัวนี้ สั่งได้ 2 แบบนะคะ สั่งเป็นมัดก็ได้ สั่งแค่ผืนเดียวก็ได้ ถ้าใครจะสั่งเป็นมัดนะคะ 1 มัดจะได้ยกก้อน 5 ผืน 5 สีล็อตใหม่หอมๆเลยสั่งเป็นมัดได้สีอะไรบ้างนะคะ สีแรกสีกรม สีที่ 2 ได้สีแดง สีที่ 3 สีเขียว สีที่ 4 สีม่วง แล้วก็สีที่ 5 สีน้ำตาลทอง ได้ยกก้อน 5 ผืน 5 สีนะคะ ปกติก้อนหนึ่งเนี่ย 1,700 วันนี้จัดนาทีทองให้ค่ะ ทั้งก้อน 5 ผืน 5 สีนะคะ เอาไปเลย 1,199 จะส่งถึงบ้าน ใครรับ 1